พ่อซื้อหยัง
ปะโถ โสขี้เรา ไปเคยกินพิซซ่ากะสั่งเอาในไลน์
สวัสดีครับ มาครับมื้อนี้กินข้าวแลงนำกัน
โทรศัพท์เลย
ในกระเป๋าผม
เดียว
นั่งลงข้างนะดัน
มาออกมา
มาจริงนะ
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
ซื้อหยัง
ชื่อออมครับ
ชื่อออมครับ ชื่อจริงชื่อหยัง
อภิวัฒน์ทรัพย์สมบัติ
อภิวัฒน์ทรัพย์สมบัติสิกินหยังมื้อนี้ ปิ้งย่างใส่บ่
ไหนครับ
เอากิน
อ่าฮะ
มื้อนี้มากับออมขี้ดื้อครับ มากินข้าวกับออมขี้ดื้อ เอาติ๊บข้าวมาไป ติ๊บข้าวมา
บ่ได้นั่งจะเกิดอะไรหรอ
เอาติ๊บข้าวมา
สายใจออมต้องไปหยิบ
ยกเอานี่เด้อ อย่าเข้ามาอีก เข้ามาอีก เอ
เอาวัดเป็นกันไป ผู้ใส่สวยงาม
อย่างใส่ครับย่างใส่มื้อนี้ เพิ่งมาแต่ทงครับ ไปตัดหญ้าออกจากสวนครับ สวนบักเขียบ สวนกล้วย สวนบักซีดาครับกำลังปลูกไว้ ม่วงก็มี สวนบักม่วงบ่ครับ
อยากกินบักม่วง บักม่วง
มีผักปะ เอาเมียมากินผักปะ
อยากกินแบบนี้
กินทั่ว
ออมเคี้ยวได้ไหม
ขอบคุณ
แซ่บปะ
น้องว่า
แซ่บมากเลยเร็ว แซ่บมาก
แซ่บมาก
ไปเอาบ้างมัน ทางเหยียบเอาเด้อ
มา ไปเงียว
ไปยัง เอาไปซะ ไปเหี่ยววะซะ เอาไปเหี่ยวครับ ล้างกินกระเทียมครับ น้ำปิ้งกระเทียมคือพ่อสมัยเด็กหน่อยครับ แม่เพิ่นยุบกำครับเพิ่นย่างกินกับอัน น้ำปลาที่พรส กระเทียม มาเลยครับเด้อกินข้าวแลง น้องกัน
เอาอะไรที่นี่นะ
ย่างไก่ครับ
เอาอะไร ไปนั่ง
เอามาไหม
ครับ
กินข้าวแล้ว ไม่ยังอ่ะ
เสือเทศ
ขาปู
เสือเทศ
ตั้งไม่ใส่ว่าออมต้องเอาตั้งนั่ง
ว่าออกมาถึงอ่ะ
สวยสวย
ไปเอาตั้งไป
โอ้ย
ตังอยู่ไหนล่ะ
ตั้ง
จะไม่ได้กินข้าวลาสัน
เอาตั้งไป
อยู่ไปไหน ไปทางไหนแล้ววัน
<laughs> ขึ้นมาแต่สวนครับมาหอดน้ำก็ไม่ได้อาบแล้วครับมากินเขาเลย ย่างใส่อย่างใหม่แน่หน่อย
ไม่ถูก
หอด อยู่นั่นออมอยู่หน้าเล่าน่ะออม มาเด้อมาเด้อยาตุ๋ย
ได้ละ
ย่างใส่หอมๆครับมาเด้อ มื้อนี้เมนูย่างใส่
ระดับเอาไม่ต้องเราก็ได้ครับ
ไม่ต้องเอากับมานั่ง
มานั่งเร็ว ย่างใส่ครับย่างใส่มื้อนี้ นั่ง ยิบเอา
กินผักอย่างเดียว ก็ต้องกินหมู
ยำไม่ได้ปะ
ไม่ได้ทำอย่างไรด้วย
ตัดต่อครับ หอม
ถั่ว
ถั่ว ยำมันไม่ยำถั่ว
ฟักเงา
ยำถั่วให้เพื่อนบ้างเลยเหรอนะ
ครับ
แกงน้ำใหม่ครับ
ถั่วฝักเงาอ่ะ
เงาเงา เราตักเงา เงาค่ะเงา
ดังกระเทียมหอม สั่งใหม่ก็แซ่บครับ
ไปกินข้าวหมกเหรอ บอก
บ่ได้
กินย่างใจที่มากินอยากกินแฮมเบอร์เกอร์อีหยัง
ทำยอดวิวให้ได้เยอะๆก่อน แฮมเบอร์เกอร์
มาเด้อมาเด้อเสียเอก
ตักเจียวเส้น
แซ่บแซ่บแซ่บเสียเอก
เจียวเข้ม
แซ่บ
ถั่วไอแตงกวาเอามาได้อย่างนี้มะเขือเปราะ มะเขือเปราะ พอละ
กับหลานหน่อยครับ
กินกับออมขี้ดื้อ
กินกับออมขี้ดื้อ ได้ได้ออมขี้ดื้อ
อือหือ
ออมใจตาย
มันมีแก้วยำ <laughs> กินได้แต่ผัก
อ้าว
หมาอ่อม
ตัวบักยำเบิดละบ่
นะ ไป
บักยาว
ไปคว้าพี่ไหนไป
ยัง
<laughs> ยีข้านไป กินได้แต่ฟองเงี้ยครับแก้วว่ามีเห็นปะ
นาดำ ขวดหยังวางอยู่หมองชิด
ที่สตอยป่ะ
หนัก
ร้อนป่ะ กินไป
มาละนะ
ไม่หรอก
บอกกินน่ะอยากกินมะกะทิน
ไอ้หมากกะทิน
นี่มะกะทิน
เอากินหมากกะทิน
มะกะทินเม็ดหน่วย
กระเทียมหวานเนี่ย
บ่หวานดอก
หวานกินเบิ้ง กินเบิ้งกระเทียมหวาน
บ่กิน
เชื่อนะดำกินเลย
บ่กิน
กินมันหวานมันหวานอีหลี
เอาอ่ะ
ลองกินเบิ้ง ลองเอาลิ้นแจ๊บเบิ้ง
บ่กล้า
กินเลยมันหวานกระเทียมหวาน นี่เบิ้งเบิ้งหน้าดำกิน หวานกรอบครับ แบบ
คุณว่าจะติดใจโอ้ย มันติดฉัน ทำยอดวิวเยอะๆจะพาไปกินแฮมเบอร์เกอร์ โอเคป่ะ
อยากกินแฮมเบอร์เกอร์ครับ
อยากกินสาลายมากกว่า
หืม
สาลาย
อะไรนะ
หน้าตาอยู่กินแฮมเบอร์เกอร์
แถวนะ
โมเมน
กินยังจ๊ะ
โมเมนจังสัน อยาก
พิซซ่าปะ
อยากกินหยัง
อยากกินสาลายพวงองุ่น
อ๋อสาหร่ายพวงองุ่น
ใช่
อืม
โอ้
เหมือนพี่กันจิกกิน
จัดให้อ่ะ
อยากกินอ่ะ
มันเป็นจั่งใดยายดำคือบ่รู้จัก
มันจะ เป็น วงกลมวงกลมหน่อยๆกินแล้วมันจะเนืดเนืด เอามาจิ้มน้ำจิ้มที่ฟูดแอมแซ่บก็ดี
ยายดำก็บ่จักว่ะ ฮอต
เคยเบิ่ง ไม่เอาอ่ะ ไม่อร่อย
โอ้ยแซ่บครับ อิหยังอันนี้
มันอยู่ตรงกลางมัน เป็นหนัง
แซ่บ
มัน
เป็นอันนี้ก็ได้อุ้ยหอนด้วย
เอาบ่ เอาดำไปครับ
ดำ แม่บอกว่าไม่เอาใส่กรอกไปกินน้ำก็ลืมอีกอะ
อืมไปออกปะ
ไปออกไป
ไม่ ขี้เกียจขี้เกียจ
นั่นแหละ เอายิ่งแป๊บเดียว
อืม
มาหัวหมอแหมบักนะ <laughs> ขี้เกียจ
เงี้ยวแตก
ไปเร็ว
แซ่บๆครับ ย่างสดๆเลยครับกินร้อนๆนั่งแซ่บ ย่างไว้ย่านมันบ่แซ่บครับ
มาเร็ว
เอาไปอุ่นให้หน่อย
โอ้ มันอาจใส่ป่าใส่หน้ามันก่อน ไปอุ่นให้หน่อย
หายมานั่ง
เนื้อดำดินออมกับตีนหน้าดำ
ครับ
มันก็ดำเท่ากันวะ
กินกิน อย่างใส่เหรอ อันเพิ่นเบิ่งอะฮะ ถามมันว่ากินข้าวกับหยังครับ
กินข้าวกับใจหมู
เอาพูดไทยสิ
กินข้าวกับใจหมูครับ
พูดไทย
พูดกะ
เว้าไทย เว้าภาษากลางดู
ผู้ว่าบ่เป็น
บางหันคือเว้าอยู่
แบบนี้บ่ แบบนี้บ่
หืม
น้าอ้อ น้าอ้อ
ครับ
เสร็จยัง
ยังครับ
โอ๊ยยังไม่เสร็จ
โอ้ยก็รอก่อนสิ
จะเสร็จอะไรเพิ่งได้อันเดียวเอง
โอ้ยก็รอก่อน
กินเกาแซ่บก่อน ชอบใส่กรอก ชอบจะใส่หมู
กินแต่อาหารฝรั่ง
อือฮึมากินอาหารฝรั่งอ่ะ
เบิ่งหน้าตาดู
นี่ หน้าตาคนดื้อ
ออมไปใช้มามื้อนี้
ไปเล่นหน้าไอ้บ่อมา
พ่อซื้อหยัง
ปะโถ โซขี้เรา
เอาไผผู้วัดผู้ใดว่าว่าโซขี้เรา
แต่คำสั้น โซขี้เรา เอิ้นว่าโซขี้บ้าก็ได้
ออมสิขี้เราอยู่บ่
อืม
อย่ากินเหล้าเด้อ
จะขี่รถ จะขี่รถ
เออ
จะเป็นเด็กแว้นนะ
ขี่รถสปอร์ต
แซ่บ อย่างฮ้อนๆมาเลยครับเด้อทั้งบัตรอย่ายังกินแรง กระเทียมแซ่บ
ก็บ่มัก
มาเลยครับ
ไปเคยกินพิซซ่าก็สั่งเอาในไลน์
สั่งฝรั่งมานั่งข้างๆเลยกินบ่แซ่บแล้วฝรั่งมานั่งข้าง
ว่า เมื่อย บ่แซ่บ
ฝรั่งเขาสิง หัวคือทองเลย
อืม
เอาบ่ซื้อผมไหม
ฮะ
ซื้อผมเนี่ยเอาอยู่บ่
เอาเต็มเลย เอาเหมือนนายกเลย
เหมือนใครนะ
นายกผมทอง
เอาบ่ลาย นายกใด
บางที ระดับไม่คนหูจักระดับแล้วเด้
ไหนล่ะ
ไม่ใช่
อันที่น้าปุยไปซ้อมแต่นะไหม น้าปุยบอกว่าแต่บ่ดังตอนเขาเจ้าบีบเบิง แป๊กแป๊กแป๊กอยู่ เสียงดังอยู่
เป็นยังมันคือบ่ดัง มาแม่ไปกรอกมา
อ่ะอะไรเหรอ อุ๊ย
เดให้เพิ่นเบิ่งดู
ไม่ค่ะ
เดให้เพิ่นเบิ่ง
นี่
ไส้กรอกครับ
ใช่ก็ครับ
มม
ห่อนจะบ้าหมู
เป่าเขาก่อน
ถ้าเขาให้ร้านเนี่ยค่ะ
15หรือ18เนี่ย เยี่ยม
ยกโป้ ยกโป้ กวนกันได้กินไส้กรอก ย่างใส่แซ่บว่าซั่น
จะกินไส้กรอกแทน ลืมไปลืมหมกติกน้ำมาก น่ารักหิวน้ำปะ
หิวน้ำอยู่
เอาห้าเรื่อง
แต่ว่า น้ำบ่เชื่อมยังหมดเลย
โอ้หน้าดำคือหิวน้ำแท้ ระวังกระจกไอ้แก้วแตกเด้อ
จะไปเอาใส่นะเอาอาจารย์
อยู่ร้านบ่
ยังบ่ปิด
เป็นภาษาว่าร้านอันตัดหวยได้เหรอ
กูเฮีย
ไปร้านเสริมสวยแล้ว อย่าเฮ็ดแก้วแตกเด้อ
ครับ
เอาครับเด้อเขากับออมไปเยอะ
ชิมสองอัน
ย่างใส่กับสตอครับ อือฮึ
อืม เป็นจะได้กินอันแฮมเบอร์เกอร์เร็วค่ะเนาะปะเนี่ย
ไม่อยากกินให้หมดเลยแล้ว
โอ้ ผู้ผิดสลายพวงองุ่น เลิศ
บ่เคยกินพิซซ่าค่ะชักในแอปแพนด้า จังเอาเอง เคย
ไปกินแต่
ไส้
สั่งแล้ว
พิซซ่า
กรอกนะไส้กรอกนะ
อ่ะไส้กรอกมาแล้ว ฮะ
มองใดว่าที่บ่ฮ้อนอ่ะ
เป่าก่อน เดมันดิ ไส้กรอกครับ
ใส่กรอกครับ
แซ่บมาก
แซ่บมาก กินบ่
<laughs> แควเป็นยังไง
แขววอง
<laughs>
เห็นรถลมไว้
หืม
เห็นรถลม
ไปเห็นรถหรอ
โอมนี่แหละปลารถจักรยานขั้นสีฟ้าลม ว่าแม่นขั้นนี้เหนือเด้ขั้นออมเนี่ย
ออมขี้ดื้อเนาะ
กรอบช็อกโกแลตทุกมื้อแหละ บางเทื่อก็เตะขาเก้าอี้ บางเทื่อก็ล้มใส่พื้น
อืม เอาแค่เขาหรือเปล่า
ไม่ได้กินเป็นไปได้กินข้าวห้วยเกลือให้เราไป
กินเขาห้วยเกลือเลย
มันเป็นส้มไหนก็
ก็เลยกินได้พิซซ่า
มักกินข้าวห้วยเกลือ เนี่ยมักกินข้าวห้วยเกลือ บ่เคยกินข้าวห้วยเกลือมาก่อนอ่ะ ก็กินแต่ข้าวห้วยน้ำตาล
น้าตุ่ม มาแซ่บบ่ อ่อมแซ่บบ่แซ่บด้วยครับ
แต่ปั๊บ
เนี่ย
เยี่ยมเลย
น้องโค เยี่ยมเลย โอ้จะไม่ได้ยืม
โอ้
อิ่มบ่นั่นจะไม่ได้ยืมออมไปใส่บ่เนาะเยี่ยมเลยนี่ ตักน้ำให้แนะนำกิน
เคยกิน ชอบกินน้ำอะไรอ่ะ
พีช
พีชเหรอ น้ำพีช
เพอร์พีช
มื้ออื่นมากินข้าวกับน้าดำบ่ ทอดไข่เนาะ กินบ่ทอดไข่
ไข่ต้มขนาดแล้ว
กิน
มันมักทอดไข่ ว่ามักทอดไข่
มากินไข่ต้มด้วย
ฮะ
ไข่ต้มด้วย
น่ะ เมื่อกี้ไข่เจียวแล้วจะมาไข่ต้มด้วยยัง หืม
ไข่ต้มเสร็จกับไข่เจียวอีก ไข่เจียวเสร็จกับไข่ดาว เยี่ยมเลย ไข่ใส่ต้องนี้นะ
อืม
กินให้หมดแม่ไส้กรอกนะ
จะหมดแล้ว
นั่นแหละ
กินเบิดเด้อ
เอากินคนเดียว
อืม
น่าทำ
กิน กินมันเบิด นั่งเฝ้าออมเน่ากินเขาครับ
เขากินด้วย
แซ่บครับแซ่บ ย่างใส่ ย่างใส่อ่อน ย่างกินร้อนๆแซ่บเนาะ
อะไร
แกงหน่อไม้
จับอยู่นะ จะกินอยู่อ่ะ จะกินอยู่อ่ะโอเคเดี๋ยว มันอาชีพ
เอากินเร็ว
ว่าจะกินไม่ไหวแล้วเนี่ย
อิ่มแล้วบ่
ฮะ
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
อืม
กินมันเบิดนี่เร็ว
แต่กอกเลยนะ ข้างกันกินแต่กอก
มันคำยังไงเนาะได้เยอะนึง
FC ออกมาเลย
ฮะ FC ออมโอ้ ไม่ FC แล้วบัน
ใครใครคือ เอาไปปักเลย
พ่อซื้อหยังเกาะ
โอ้เมาเรา อือฮึ อือฮึ อือฮึ
บ่กินที่ย่างใส่พอ
อื
กินย่างใส่ปะ
อฮึ
เป็นหยัง ยำบ่ได้
อืม อือฮึ
มื้อนี้ออมขี้ดื้อมากินข้าวนำ มื้อหน้าออมขี้ดื้อก็สิมากินข้าวนำอีกครับ เฮ็ดหยัง
หลายมือผ่านไปไปโรงเรียน
เฮ็ดหยังสู่ออมขี้ดื้อกินน้อทอดไข่บ่
ใครตรงอะไรเนาะ
ไข่ต้มกับทอดไข่ครับเพิ่นมัก
ไข่สามไข่ดิบเลย ไข่ต้มไข่ดาวไข่เจียวโกโก้เคยไปไว้
ออมไปโรงเรียนอยู่บ่ ไปโรงเรียนมื้อใด
มื้ออื่น
มื้ออื่น มื้ออื่นจั่งใดเขาบ่ทันเปิด โอ้
มื้ออื่น
ยิ้ม
มื้ออื่นเราจะไปหาพ่อ
ยิ้มดู ยิ้มดูใส่แขว แขวว่อง
ที่เราแค่วัง ไพ่ส่งมาจากไหน เอาดาว
ผู้สาว
ฮะ
ผู้สาวออม
โอ้ย
นั่นๆผู้สาวออมเบิ่งอยู่หั่น
บ่แม่นหรอก เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชาย
ผู้สาว
ผู้ชาย
ผู้สาวเบิ่งออมน่ะ
บ่แม่น ผู้ชาย
เฮ็ดจั่งซี้ดูเฮ็ดจั่งซี้
บ่
เฮ็ดจั่งซี้เร็วๆเฮ็ดจั่งซี้เร็ว
เยี่ยม
เยี่ยมหยัง เฮ็ดหัวใจเร็วๆผู้สาวเบิ่งอยู่หั่น
นะ อะ
ผู้สาวออมเบิ่งอยู่หั่นเออเฮ็ดหัวใจเด้ไป เด้ไป
หยัง ฮะ
ครับ
หน้าดำหน้าดำ
ครับ อิหยังน่ะ เอาออมขี้ดื้อมากินข้าวนำครับมื้อนี้ อิ่มแล้วครับ
เอา
มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ มื้อหน้าเดี๋ยวสิเอาออมเน่ามากินข้าวนำ
ไม่
มาบ่
มาครับ
ฝากติดตามช่องแหน่เด้อ
ฝากติดตามช่องเลยด้วยครับ
เออช่องหยัง ความสุขสะออน
ความสุขจะอ่อน
มีออมขี้ดื้อนำ
มีอับใจน้ำ
สวัสดีครับเร็วๆบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
อิ่มอ่ะโอ้ย